โอ้ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงด้านบนตรงนี้นะทุกคนอ๋อเนี่ยทางเดินศึกษาธรรมชาติย1ถึง4อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะอ๋อเป็นบันไดขึ้นตรงนี้เนี่ยทุกคนใครจะมาถ่ายรูปเช็คอินกับป้ายตรงนี้ก็ได้ป้ายอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะฮะก็เห็นหลายคนมายืนจุดถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็เซลฟี่1 2 3แชะนะไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นตรงนี้กัน โอ้โหทุกคนต้นมะม่วง โอ้โหมะม่วงใหม่ๆมะม่วงป่ามันหอมมากทุกคนมันหอมมากหอมมากหอมมากเป็นอาหารนะโอ้ยอันนี้ลูกน่าจะตกใหม่อยู่เนี่ยมันสุกแบบพอดีพอดีอะทุกคน หอมอ่ะ หวาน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  แซ่บ กินมะม่วงแล้วฮึกเหิมดีดยังไงไม่รู้อ่ะ เราต้องไปเราต้องไป ที่ไหนครับเนี่ย อ๋อที่ทำการอุทยานที่นั่งพักนี่ ทางขึ้นไปยอ2ไปทำไมฮึกเหิมแบบนี้เนี่ย เจออะไรอีกเนี่ยโอ้ยอุปสรรคดินสไลด์ไป และพระองค์ทรงลงลายพระหัตถ์ลงบนก้อนหินความหมายว่า2512 2516อ๋อเป็นลายมือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุ้ยผมเพิ่งเห็นลายมือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9โอ้ โอ้ย โอ้ลายมือสวยงามอ่ะ